Yo what's up ทุกคนอ่าฮะสวัสดีตอนเช้านะครับผมอ่าเรามาเปิดร้านกันนะครับคุณลูกค้าเชิญเลยครับผมอ่าวันนี้นะครับผมเราจะได้เวลาขยายร้านต่อไปนะฮะอ่ะเชิญเลยครับผมเออเช็คเอาท์เออเช็คตัวนี้เลยครับผมอ่าแคชเชียร์ตัวนี้เลยครับผมอันนี้เหลือกี่วิครับร้อยสี่สิบวิโอเคยังอยู่ได้อยู่ครับผมอ่าอันนี้ก็แก้วเราเหลือสองแก้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราใส่ไปให้มันเต็มครับผมอ่าทำไปด้วยครับผมโอ้ลืมเลยครับผมลืมทำให้เนื้อเราสุกครับผมโอ้ตายแล้วตายแล้วอันนี้เราอะไรนะทำเบอร์เกอร์ดองไว้ครับผมเผื่อคุณลูกค้าชอบใจถูกใจนะครับผมเออสิบนะครับจุดห้าเก้านะครับผมหกเจ็ดแปดเก้านะครับผมอ่าขอบคุณนะครับเชิญเลยครับผมคุณลูกค้าครับอันนี้ทอที่ สองจุดห้าแปด นะครับผมขอบคุณครับผมคุณลูกค้าครับผมอ่าอึ๊บนี่ทำไปเลยครับผมเออเราทำดองไว้แล้วครับผมอึ๊บสวยงามสวยงามอันนี้เหลืออีกสามแก้วครับผมใส่ไปใส่ไปอึ๊บใส่เนื้อไปด้วยครับผมเผื่อเนื้อเราหมดนะครับผมใส่ไปก่อนนะฮะอึ๊บใส่ไปใส่ไปสวยงามแล้วก็ใส่ไปอีกครับผมใส่ไปอีกให้มันหมดเลยครับผมเดี๋ยวเราจะได้ใส่เนื้อนี่อันใหม่ครับผมเอ้ยกองหนึ่งใส่โอ้ยนี่นึกว่าหายไปครับผมเอออุตส่าห์ซื้อมาหกอันนะครับผมเออซื้อมาเผื่อด้วยครับผมอ่าอันนี้ตัวเป็นตัวชีสอ่ะอันนี้ทำเสร็จแล้วครับผมอุ้ยแฮมเอ้ยใช่นะเฟรนช์ฟรายหมดครับผมเฟรนช์ฟรายหมดอ่ะเดี๋ยวเราใส่ไปอึ๊บโอเคเลเวลห้าสิบหกแล้วครับผมอืมสวยงามสวยงามอึ๊บเดี๋ยวเราไปทำแป๊บหนึ่งครับผมอันนี้ก็นี่เสร็จครับผมสองอันเสร็จสามอันเสร็จแล้วครับผมอันนี้ก็เป็นเป็นโต้ชีสนะครับผมสวยงามอ่าเดี๋ยวเราไปดูน้ำสักหน่อยนะครับผมน้ำอยู่ไหนอึ๊บอึ๊บนี่เราทำเร็วครับผมอึ๊บนี่วางลงไปสวยงามครับผมเดี๋ยวเราก็มาดูเฟรนช์ฟรายด้วยครับผมแล้วก็ไปดูลูกค้าต่อนะฮะอึ๊บมาเชิญเลยครับผม สิบจุดยี่สิบหก นะครับคุณลูกค้าขอบคุณนะครับผมนั่งรอได้เลยครับคุณลูกค้าครับผมเชิญเลยครับผมตอนที่สิบเอ็ดนะครับผมจุดยี่สิบเอ็ดอ่าขอบคุณนะครับผมเชิญเลยครับผมคุณลูกค้าอือ เก้าจุดศูนย์แปด นะครับผมขอบคุณครับผมอ่าเดี๋ยวเราจัดการต่อครับผมทำแฮมเบอร์กให้คุณลูกค้าต่อนะฮะคุณลูกค้าชอบใจถูกใจอยู่แล้วนะฮะเออนี่นี่ใส่ไปทำไปครับผมเออทำเร็วไหม อี พี อี พี แรกครับทำเร็วครับผมเออเปิดคลิปมาทำเร็วเพราะว่าเราทำไว้ครับผมใส่ไว้ก็ใส่ไว้น้ำเราอุ้ยแก้วจะพอไหมเนาะแก้วจะพอไหมเอ่ยกลัวว่าแก้วจะไม่พอครับผมเออ แต่ผมคิดว่าน่าจะพออยู่ครับผมน่าจะพออยู่ เราลองดูไปก่อนลองดูไปก่อน อึ๊บใส่ตัวนี้ครับผมไม่ใช่ตัวนู้นโอ้โห จะทิ้งเนื้อลงถังขยะซะแล้วครับ ไม่ไหวเลยครับพ่อค้าคนนี้ นี่ใส่ไปครับผม แล้วก็ทิ้งลงไปฮะ มาทำต่อให้คุณลูกค้าครับผม เออ นี่แฮมเบอร์เกอร์เนื้อนะครับผมคุณลูกค้าชอบเมนูนี้นะฮะเอออันนี้ก็อะไรวะ เฟรนช์ฟรายหมดนะครับผมเออ ใส่เฟรนช์ฟรายไปฮะ เออเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยแก้วก็อึ๊บใส่ไปให้หมดทุกอย่างครับผม อ่าแล้วก็แฮมเบอร์เกอร์ เนื้อใส่ชีสนะครับคุณลูกค้าอันนี้ก็เป็นเนื้อใส่ชีสเหมือนกันครับผมอ่าขอบคุณครับผม อู้รีวิวห้าสิบเจ็ดแล้วครับผมอู้รีวิวขึ้นเร็วมากครับเกมนี้เออ อึ๊บ อันนี้ก็เอาไม่ใช่ไม่เป็นไรทำไว้เลยครับผมอันนี้ก็นี่ เสร็จครับผมเดี๋ยวเราไปรับไปดูลูกค้าตรงนี้ก่อนครับผมสามท่านนะครับผม เออตอนที่สิบสามนะครับผม จุดเก้าศูนย์ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับผมขอบคุณครับผมอ่ะเชิญนั่งรอเลยครับผมอ่ะ ลูกค้าท่านต่อไปครับผม แปดจุดศูนย์สอง นะครับผมอ่ะเชิญครับผม เออเชิญครับเจ๊เชิญครับเจ๊ เจ็ดจุดเก้าสี่ นะครับผมอ่าขอบคุณครับนั่งรอได้เลยครับคุณลูกค้าเอา เอานึกว่าเอ้า ตรงนี้ไปแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปรับแกกลับมาก่อนนะครับ มานี่ครับเจ๊มานี่ครับเจ๊เออมาช่วยทำงานก่อนนะครับเจ๊อย่าเพิ่งหนีกันนะฮะ เออก็ว่าอยู่ทำไม พี่แก ยื่นมือตั้งนานไม่มีใครมารับครับผมอืมเบิดกะเบิดกะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรา ทำต่อนะฮะเอา อะไรนะ ขนมปังหมดครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเราใส่น้ำก่อนเดี๋ยวเราไปเอาขนมปังมาใส่ต่อนะครับผมเออ ไม่ใช่อันนี้มันละ คอมพิวเตอร์เราครับผมใจเย็นๆสิอย่าใจร้อนฮะอย่าใจร้อนเอออย่ารีบ อึ๊บสองอันสุดท้ายโอเค แล้วก็อันนี้ด้วย ของเก่าครับของเก่า ปึ๊บอันนี้ก็เนื้อนะครับผมเนื้อ tomato อันนี้ก็เป็นแฮมเบอร์เกอร์เนื้อนะครับผม อันนี้ก็เป็น tomato ชีสอ่า เนื้อนะครับผมอ้าวชีสหมดเป็นไปไม่ได้เป็นไปบ่ได้ครับผมเป็นไปบ่ได้ อ้าวชีสหมดซะแล้วครับผมเอ้ย แบบยังไงดีครับโอ้โอ้อ้าว กำแล้วครับผมกำแล้วกำแล้ว ไม่มีด้วยใช่ไหมนี่ อ้าว จำได้ว่ามีไม่ใช่เหรอเป็นไรครับผมเดี๋ยวเราไปซื้อมาต่อครับผมอ่ะ ชีสนะชีสหนึ่งนะครับผม tomato หนึ่งแล้วก็แก้วอีกหนึ่งนะครับผม พอดูแล้วน้ำเราก็อาจจะไม่พอที่ซ้ำเนี่ย น้ำจะหมดครับผมน้ำจะหมด ไอ้เอาแก้วมาอีกสักแก้วหนึ่งครับผมเออเชื่อใจไม่ได้เชื่อใจไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้ลูกค้าก็รอรอรอไปก่อนนะครับผมพอดีว่าต้องรอของนะครับ เฮ้ไม่น่าเชื่อครับผมว่าไม่พอนะฮะ เออเป็นไปไม่ได้หันนะ เอ๊ะ เดี๋ยวเราใส่ขนมปังรอเลยครับผม ใส่ไปใส่ไป อึ๊บ แสดงว่าเราต้องซื้อชีสมาเพิ่มอีกครับผมเออเหมือนจะไม่พอแล้วนะครับ เออ อึ๊บใส่ไป อันนี้กี่แถวแล้วสองแถวครับผมแถวที่สามมา นี่ใส่ไปใส่อ้าวนี่มันแถวที่สามนี่ว่า เออ รอไปสักแป๊บ อึ๊บข้ามเลยครับผมไม่รอละ นี่มา อันนี้เป็นแก้วนะครับผม เออใส่ไปใส่แก้วไป เออ แล้วก็ tomato ครับผมแต่ว่า ชีสอยู่ข้างล่างเนี่ยเออเห็นอยู่ ใช่เลยเราซื้อมาแค่เดียวมันจะ มันจะพอใช่ไหมครับผมเออไม่ใช่ได้ซื้ออีกรอบสองนะชีสเราพอสิยังไงก็ต้องพอสิ อ่า สิบชิ้นอ๋อโอเค แต่ว่าน้อยอยู่นะครับผมสิบชิ้นนี่ก็แฮมเบอร์กสิบอันนะครับผมอ่ะ อันนี้ก็เป็นเนื้อชีสโอเค อันนี้ก็เป็นเนื้อ tomato นะครับผม เออ นึกว่าจะไม่ทันซะแล้วครับผมดีนะที่รถขนส่งมาเร็วครับผมเอ้ยส่งของอย่างรวดไวและว่องเร็วนะฮะเอ้ยไม่งั้นนี่เอ้าเหมือนชีสจะหมดอีกแล้วนะครับผม จะพอไหมนอกชีสผมนะฮะแฮมเบอร์กเนื้อนะจ๊ะนะจ้าโอเคอันนี้ก็ tomato ชีสนะครับผม เออ ยังไม่ไปเนาะโอเคยังอยู่ไม่ไป ขี้เกียจไปตามครับผมเอออย่าเพิ่งหนีกันนะฮะ ช่วยๆกันทำมาหากินหน่อยครับผม หนึ่งจุดห้าเก้า ครับผมหกจุดแปดเก้าอาเจอครับคุณปู่ครับผมเชิญเลยครับผมเอาสามทุ่มแล้วนี่ว่าหกจุดหกสี่ครับคุณปู่ครับผมขอบคุณนะครับ เชิญเลยครับผมเออสิบเอ็ดนะครับผมจุดศูนย์แปดห้าหกเจ็ดแปดอ่าขอบคุณนะครับผม เออเดี๋ยวนั่งรอยืนรอสักครู่ทำไมไม่นั่งรอครับผมแฮมเบอร์กเนื้อ อืมเลเวลห้าสิบแปดนะครับผมอ่ะอันนี้ tomato ชีสนะครับผมอันนี้ก็เป็นเนื้อชีสอ่าอันนี้ก็เป็นเนื้อชีสเหมือนกันนะฮะ ยาเด้อยาเด้อ หมดแล้วผมขี้เกียจซื้อมาให้คุณลูกค้าอีกเออดีนะที่ว่า ไม่มีอะไรที่เป็นรสด้วยครับผมหมด ไม่งั้นนี่ชีสผมเหลืออยู่ชิ้นเดียวสุดท้ายครับผมโอ้โหให้ตายเหตุซาร่าเกือบไปแนวเกือบไปแนว โอเคอันนี้มาใส่เลยสามแถวพอดีครับผมเต็มพอดี เออ นี่สามแถวพอดีเป๊ะครับผมอ่านี่นี่ แล้วที่เห็นนะฮะ โอ้ เฟรนช์ฟรายเราก็หมดนี่ว่าแสดงว่าซื้อมาหกก็แทบจะไม่พอครับผมแต่ว่าก็พอดีแหละอ่ะ เออแก้วน้ำเรานี่อึ๊บ ซื้อมาเผื่อสักสี่เลยเนาะ อืมเหมือนจะไม่พอเอามาสักสี่เลยครับผม เดี๋ยวเราเก็บเนื้อก่อนแป๊บนึงครับผมเก็บเนื้อก่อน ใส่ไปใส่ไป อืม ชีสเรานี่ก็เริ่มจะอะไรนะ เยอะแล้วครับผม เออ เมนูใส่ชีสเยอะ ปกติไม่หมดง่ายๆครับผมชีสเรา โอ้โหเดี๋ยวห้าวิสุดท้ายทำไมเจ๊งอยู่ ไปเถอะเจ๊ไป โอเค อันนี้นะครับผมที่เจ็ดโอเคเจ็ดนะ อันนี้ก็เอามาสักสองแล้วกันอะอันนี้ก็สองเหมือนกันนะครับผม เนื้อเรามาหกครับผมมาหกอ่า อันนี้เราก็มาสี่ใช่ไหมเอออันนี้ก็มาหกครับผม เออ สวยงาม ไป เดี๋ยวเรามาดูครับผม นี่ table ครับผม table อยู่ที่หกร้อยสามสิบครับผม อ่ะ อันนี้ก็อะไรเนี่ย จ้างลูกน้อง แล้วก็ explain นี่ section สี่นี่อยู่ที่เจ็ดร้อยครับผม อ่ะ เราเราเอา table สี่ ที ดับเบิลยู โอ เอ้ย ที ดับเบิลยู ศูนย์หกครับผม ไป เทพจะจนเลยฮะ นี่ มันแทบจะเป็นเก้าอี้ตัวสุดท้ายแล้วครับผม แล้วก็ขยายร้านนิดหน่อยฮะอ่ามันต้องแบบนี้ตัว อ้าว นี่มันแก้วน้ำนี่หว่าลืมเลยครับผม ใช่ไปใช่ไป โอเค เออ อึ๊บ ไม่ต้องรอครับผม ไปเลยโอ้โหทะลุมาหอดหนาร้านด้วยเว้ยเกินไปมุ้ยเกินไปมุ้ย เอาวางไว้ครับผมเสียดายไม่มีที่วางครับผมที่วางดีๆเนาะแบบ เหมือนที่จัดเออที่เก็บของอะไรแบบเนี้ยเออถ้ามีที่เก็บเก็บของนี่โอเคเลยนะผมว่าเออมันจะได้ไม่รก เออไม่รกร้านเราครับผม ดูสิเราต้องมาวางไว้แถวนี้ก็เลยเป็นรกๆร้านหน่อยฮะ โอ้ไม่ไหวไม่ไหวเลยฮะ นี่คือข้อเสียนะฮะเออข้อเสียของเกมนะฮะ อึ๊บ เดี๋ยวเรานี่คือ ขนมปรุงนะครับผมไม่ใช่ขนมปังสิ อึ๊บนี่ โอเคเดี๋ยวผมจัดของสักครู่นะครับผมไป
Five minutes later.
โอ้เรียบร้อยนะฮะโอ้ ตอนนี้เราจัดของเสร็จแล้วครับผมเมื่อกี้ก็คือ โต๊ะของเรานั่นเองนะครับผมนี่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  อ่ะมีที่วางไหมมีที่วางไหมพอดีเลยครับผมวางตรงนี้โอเคสวยงาม เออกี่โต๊ะแล้วเนี่ย สองนะครับผมสี่ห้าหกเจ็ดโต๊ะแล้วครับผมโอ้เยอะมากเยอะมากโอเคเดี๋ยวเราเปิดร้านโอเค ข้ามวันเลยครับผมอ้าววันนี้ครับผมเราได้อยู่ที่สี่ร้อยยี่สิบหกเหรียญครับผมแต่ว่าเหลืออยู่ที่ร้อยเหรียญไม่เป็นไร จัดต่อครับผมจัดต่อ ขีบเดขีบเด เปิดร้านเลยครับผมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนเปิดร้านครับผมเราเอาชีสมาก่อน เราเพิ่งสั่งชีสไปครับผมเออกลัวไม่พอครับผมเอามาอีกสักสองอันครับผมชีสเรา เออวางไว้ตรงนี้แหละอะ ง่ายๆง่ายๆเออ นี่ วางไว้ที่ง่ายๆเลยครับผม อึบ อึบวางตรงนี้แหละโอเค เดี๋ยวเราก็เปิดร้านเลยครับผม ติ้งนองเชิญเลยครับคุณลูกค้าเชิญเลยครับแฮมเบอร์กของเราเปิดให้บริการแล้วนะครับผมแต่ว่าแคชเชียร์คนนี้นะครับผมไปแล้วครับผมแต่ถึงยังไงผมก็ต้องเอาแกกลับมาอยู่ดีนะครับอ่ะ มานี่มานี่ ไปไหนไปไหนไปไหนอือ เอาเดี๋ยวเราต้องหันกลับครับผมเออนี่มาเลยครับผมเจ๊ เออ เดี๋ยวเราไปรับแคชเชียร์ตัวนี้ด้วยครับผม เออ เก้าจุดสามสอง นะครับผมเชิญเลยครับผมเชิญเลยครับเออ นี่คือ สองจุดหนึ่งหก นะครับผมอ่าขอบคุณนะครับผมเอ้าคนที่สามด้วยอ่ะไม่เป็นไร อึ๊บ ห้าจุดเก้าสี่ นะครับคุณลูกค้าเออนั่งรอได้เลยครับผมเอ้ย เก้าอี้เราเยอะอยู่แล้วครับผมช่วงนี้อ่ะปะเชิญเลยครับผมแฮมเบอร์เกอร์เนื้อนะครับผมเอออันนี้เป็น tomato cheese โอ้อันนี้แฮมเบอร์เกอร์เนื้อเหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็เป็น tomato cheese นะครับผมอันนี้ก็เป็นเนื้อ tomato ครับผมเอา เหมือนว่าแฮมเบอร์เกอร์เราจะหมดแล้วครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไป ใส่กล่องไว้รอคุณลูกค้าเลยครับผมอืมเรียบร้อยอันนี้ก็เป็นเนื้อนะครับผมเนื้อ tomato ครับผมอันนี้ก็เป็น tomato เอาไม่เป็นไร tomato cheese ครับผมอ่าอันนี้ก็เป็นเนื้อ tomato ครับผม อึ๊บ เนื้อ tomato โอเค อึ๊บนี่อันนี้ก็เป็น tomato cheese ครับผม อันนี้ก็เป็นเนื้อชีส โอ้คุณลูกค้ามาเยอะครับผมนี่ผมแทบจะไม่หันหน้าไปไหนเลยครับผมนี่หัน หันหน้าอยู่แค่การทำอาหารเอ้ยการทำเบอร์เกอร์ให้คุณลูกค้าอย่างเดียวครับผมเอ้ยคุณลูกค้าเยอะวันเนี้ย นี่ใส่ไปครับผมเสียดายครับผมเรา ต้องมี stamina เยอะครับผมเนี่ยรูปดาวครับผมเพื่อที่จะเพิ่มราคาของแฮมเบอร์ของเราครับผมแต่ว่าอย่างที่ว่าแหละครับมันน้อยครับผมเออ ปึ๊บมันก็เลยไม่ได้เพิ่มราคาครับผมราคาก็เลย ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ครับผมแฮมเบอร์ของเราครับผม
Two hours later.
อ่ะแฮมเบอร์เนื้อนะครับผม อันนี้ก็เป็นแฮมเบอร์เนื้อเหมือนกันนะครับโอ้ว้าว โอ้มีแต่คนกินแฮมเบอร์เนื้อนะฮะเอาเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยขนมปังเราหมดแล้วครับผมเดี๋ยวเราใส่ขนมปังต่อนะครับผมสักหน่อยสักหน่อยนี่ใส่ไปเลย ใส่ให้เต็มเลยแล้วกันครับผมเออสามกล่องสามกล่องอึ๊บนี่ เฮ้ยทำไมวันนี้รู้สึกว่าหมดเร็วนะครับผมขนมปังเรานะฮะโอ้ มันเมียนบ่ล่ะครับ นี่เซฟไปเซฟไป ขนมปังหมดเร็วครับวันนี้เหลือสองกล่องสุดท้ายแล้วแป๊บเดียวครับผม นี่ใส่ไปครับผมใส่ไปใส่ไปโอ้โห ออเดอร์เราสิบแล้วครับผมเรามารับลูกค้าหน่อยครับผม สี่จุดห้าหก ครับผม อ่าขอบคุณนะครับผมคุณลูกค้านั่งรอเลยครับผมอันนี้ แปดจุดยี่สิบหก ครับผม ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า อาเจอครับผมห้าหกเจ็ดแปดเก้าจุดห้าหนึ่งครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยวจัดการให้คุณลูกค้าสักครู่ครับผมแฮมเบอร์เกอร์เนื้อนะครับผมโอ้สิบหกออเดอร์เลยครับผม เนื้อโตปิโต้ครับผมวันนี้ลูกค้าเข้าเยอะครับผม เออ พอดีว่าร้านเราครับผมเป็นร้านแบบเออระดับพรีเมียมครับผมลูกค้าก็ต้องอยากกินอยากชิมอยู่แล้วครับผมเอ้า นี่ใส่เนื้อตรงนี้ไปครับผมอ่ะ ให้มันเตรียมเลยครับผมเอาใส่ไปใส่ไป อึ๊บนี่ ดีนะเราเอามาเผื่อไว้ครับผมไม่งั้นนี่นี่พอแน่นอนนะจ๊ะนายจ้า เออ เดี๋ยวเราเอาเนื้อนี่มาใส่ก่อนครับผมสักครู่ครับคุณลูกค้าสักครู่นะครับผม เออถิ่มมาถุงมาลงถังขยะอีกเอ้าเนาะ ถังขยะกันเลย อึ๊บนี่ ใส่ไปก่อนครับผมใส่ไปก่อน สักครู่นะครับคุณลูกค้าสักครู่นะครับผมเออเอาเนี่ยนึกถิ่มเสย นี่ใส่ไปครับผมแล้วก็ทำให้มันสุกก่อนครับผม เออสักครู่ครับคุณลูกค้าสักครู่ครับ อึ๊บนี่เนื้อครับผมเนื้อตัวเป็นตัวเอาเอาไปไหนครับเจ๊โอ้โห เจ๊หมดเวลาทำงานแล้วครับผมโอ้ต้องไปตามเจ๊กลับมาครับเดี๋ยว รถมันจะเต็มร้านครับผมเออแล้วบอกเอ้าร้านนี้ไม่มี คนมารับเหรอว่าบ่ได้ดีครับผมเออบ่ได้บ่ได้บ่ได้ เดี๋ยวเราไปนี่ไงมีรถนะครับผมเดี๋ยวเราไปรอ เออไปรับคืนมาครับผมมานี่ครับเจ๊มานี่ครับเจ๊โอ้โหจะรีบหนีไปไหนฮะ เฮ้ยช่วยกันทำมาหากินหน่อยครับผมโอ้โหคุณลูกค้าทำไมไม่ ไปคลิกตังตรงนู้นครับผมเออมาคลิกอะไรตรงนี้ฮะ เออเก้าห้าหกเจ็ดแปดเก้าครับผมจุดแปดศูนย์ห้าหกเจ็ดแปดครับผมขอบคุณนะครับผม อ่าจัดการต่อครับผม โอ้ สิบออเดอร์ครับผมแฮมเบอร์เกอร์เนื้อ อันนี้ก็เป็นแฮมเบอร์เกอร์เนื้อเหมือนกันนะครับผมอืมเนื้อชีสเอ้ยเนื้อโตเปโต้ครับผมอ่าเดี๋ยวเราเออเหลือสองกล่องสุดท้ายแล้วครับผม จะพอไหมกับเจ็ดออเดอร์สุดท้ายผมว่าไม่น่าจะพอครับผมเอ้ยไม่น่าเชื่อครับผมว่า รอบนี้ ขนมปังเจ็ดกล่องเราไม่พอนะฮะโอ้โห เนื้อครับผมชีสนะครับผมเอา อึ๊บ หมดใช่ไหมหมดใช่ไหมเออนี่น้ำก็หมดเหมือนกันครับผมอ่ะเดี๋ยวเราใส่น้ำก่อนสักครู่ อึ๊บนี่นี่ด้วยนี่ด้วย อึ๊บหันกลับมาแล้วก็เนื้อชีสครับผมชีสจะหมดแล้วนี่หว่าเนื้อชีสนะครับผมอ้าวไม่ใช่จะครับผมแต่หมดแล้วครับผม สองกล่องเรามาครับผมเออดีนะที่เอามาเผื่อไว้ครับผมเออ อึ๊บทิ้งไปครับผมแล้วก็อันนี้ด้วยนี่ใส่ไปให้หมดเลยครับผม อ่า นี่แล้วก็เนื้อชีสครับผมเหมือนจะพออยู่ครับผมเนื้อชีสนะ อึ๊บแฮมเบอร์เกอร์เนื้อธรรมดาธรรมดานะครับผมอันนี้ก็เป็น tomato ชีสครับผม อ่าหมดหรือเปล่าครับผมหมดไหมหมดไหม หมดไหมเอ่ย ยังไม่หมดนะครับผมยังเหลือที่เป็นรถอยู่ครับผมมา เชิญต่อเลยครับผมอันนี้ก็เป็น tomato ชีสครับผมอืม หมดไหมหมดหรือเปล่าโอ้เหลือรถอีกสองคันนะครับผมอันนี้เท่าไหร่ หกร้อยแปดสิบครับผม อื้อหือ ฝันว่าผมจะเปิดครับผม อ่า อันนี้ก็เป็นแฮมเบอร์เกอร์เนื้อ แฮมเบอร์เกอร์เนื้อธรรมดาครับผม อื้อหือ รถเหลือกี่คันครับเนี่ย สองคัน ไม่พอ โอ้โห อะไรวะ แค่นิดเดียวเองครับผม ทำไมไม่ได้วะ เออ นี่ เนี่ย อ้าว หมดแล้วเหรอ เกือบซะแล้วครับผม เกือบซะแล้วครับผม อื้อหือ อึ๊บ อันนี้เราเอามาแปดเลยครับผม รอบนี้ อันนี้ก็สอง นี่ก็สองนะครับผม เอาสามสี่เลยแล้วกันครับผม กลัวไม่พอนะฮะ เออ อันนี้ก็หกเหมือนเดิมครับผม หกเหมือนเดิม แล้วก็แก้วน้ำเอามาอีกสักสองครับผม อันนี้ก็เอามาหกเหมือนเดิมนะครับผม อ่า สวยงาม เดี๋ยวเราก็ อึ๊บ แก้วมาใส่ก่อนครับผม แก้วเก่า แก้วเก่าแก้วเดิมนะจ๊ะนะจ๊ะ อึ๊บ แล้วก็ อันนี้เป็นโตเปโต้นะครับผม โตเปโต้ใส่ไป ไม่สิ จริงๆแล้วต้องเพิ่มมาอีกครับผม เพิ่มมาอีกสามครับผม นี่ ใส่ไป เออ มันต้องแบบนี้ครับผม ไม่ใช่อะไรนะ เพราะว่ามันหมดครับผมเนี่ย ไม่มีครับผม มันไม่เหลือครับผม เออ ปกติมันเหลือไง ใส่ไปครับผม เนื้อเรา ฮึบ นี่ ฮึบ ใส่ไป ใส่ไป สวยงามครับผม สวยงาม ใส่ไป ใส่ไป เออ มันต้องแบบนี้ครับ มันต้องแบบนี้ ติ้ว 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 เอ้ย เดี๋ยวนะ ใส่น้ำไปก่อนครับผม อ่า นี่เหมือนกันไหม ไม่ครับ ไม่ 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 นี่ล่ะ ใส่ให้เต็มครับผม โอ้ เหลือแค่กล่องสุดท้ายครับผมเนี่ย สามร้อยวินะครับผม พออยู่ได้ พออยู่ได้ อันนี้เท่าไหร่ครับผม สามสิบห้าวิครับผม เดี๋ยวก็ได้กลับแล้วครับผม เดี๋ยวเราก็ต้องไปดึงตัวมาใหม่เหมือนเดิมนะครับผม โอ้โห อะไรวะเนี่ย เต็มเลยครับผม จะอะไรล่ะครับผม ก็ของที่เราสั่งไงครับผม เออ อึ๊บ ใส่ไป นี่ นี่ แล้วก็นี่ด้วยนะครับผม ทั้งหมดสามกล่องเราใส่ไปก่อนนะครับผม สามกล่องแรก นี่ มาทิ้ง มาทิ้ง มาทิ้งลง เอ้ย ตัวนี้ด้วยนี่ เห็นอยู่ มา เปิดฝาลงไปครับผม แล้วก็ใส่ลงไป เออ เออ เอ้ย เออ เออ นี่ด้วย นี่ด้วย เอาไปวางไว้ครับผมที่เหลือ อ่ะ วางตรงนี้แหละ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยว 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 วางไม่สวย เดี๋ยวของที่เหลือจะวางไม่ได้ครับผม เอ้า คือวางเสียคู่บา เออ เออ เอา ในก็ดีอีก ในก็ดีอีก เออ ทั้งสันละ แก้ว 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 เอา เจ๊หายไปไหน อ๋อ อยู่นี่ นึกว่าเจ๊หาย เออ เออ ใส่ไปครับผม ใส่ไป มาตรงนี้แหละสวย นี่ก็ตรงนี้ด้วยครับผมใส่ไป อึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ เอาขนมปังมาวางก่อนซะงั้นครับผมเออ ไม่เป็นไรนี่แหละสบายครับผมไป เอ้ยทำไมไม่มาช่วยพ่อค้าเอ้ยทำไมไม่มาช่วยเอ่อเจ้าของร้านหน่อยครับผมเออมายืนเฝ้าแคชเชียร์แบบนี้มันก็ไม่เสียนะครับผมเออคุณลูกน้องท่านสองท่านครับผมโอ้ย ทำงานเป็นอยู่แค่นี้ลึกไงครับผม ขนของมาใส่ก็ไม่ช่วยครับผม เออถึงว่าได้เงินเดือนน้อยครับผมไม่แปลกใจนะฮะ เออแก้วน้ำมาใส่เลยครับผม เออ เนี่ยทิ้งทิ้งมาตรงครับผมทิ้งไม่ตรงซะแล้วโอ้ยเนาะคนเฮาก็ได้ ปึ๊บใส่ไปครับผมนี่นี่นี่อันนี้คือแก้วน้ำอีกแล้วเปล่า อ่ะแก้วน้ำครับผมแก้วน้ำ เอาเต็มแล้วนี่ล่ะเอาเต็มครับผมไม่เป็นไรวางไว้ตรงนี้แหละเออความ มีความด้วยครับผมมีความด้วยเออเอาอันนี้ก็เนื้อนะครับผม อันสุดท้ายบ่โอเค อึ๊บ แล้วก็ใส่ไปครับผม อ่า ฮึบแล้วก็ อันนี้ก็เป็น เฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟราย เอามาใส่ตรงนี้เลยครับผมเฟรนช์ฟรายเรา เออ อันนี้ก็เฟรนช์ฟรายเหมือนกันไหมเฟรนช์ฟรายเหมือนกันครับผม เออมาใส่มาใส่มาใส่ ใส่ตัวนี้แหละโอเค ปึ๊บ โอเค หมดหรือเปล่าหมดหรือเปล่าอ่าสุดท้ายครับผมแต่ว่าเราเหลืออีกสามซองครับผมอ่ะ ฮึบทิ้งลงถังขยะสิจ้านายจ๋า ฮึบโอเค อันเราก็ไปดูตรงนี้ด้วยนะฮะ อย่างเยอะเลยครับผมยังไม่หมดเลยนะ เออนี่ tomato ครับผม tomato ของเรา เต็มไหมเต็มพอดีครับผม อีกกล่องหนึ่งเราก็เอามาเก็บไว้อ่ามันต้องแบบนี้ฮะ เออนี่อันนี้เป็น ขนมปังของเราครับผมเอามาวางไว้ก่อน เออ ฮึบอันนี้ขนมปังเหมือนเดิมครับผมวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน สี่กล่องแล้วครับผม จำได้ว่าซื้อมาแปดมั้งเออ เยอะครับผมเยอะมากครับผมรอบนี้ เออหกครับผม อึ๊บ อ่าอีกสองกล่องอีกสองกล่อง เรามาใส่ไว้นะฮะ เพื่อที่จะขายต่อ เออเจ็ดอ้าวเทิร์นอย่างสูงเลยครับผม อึ๊บแปด โอ้โหเยอะมากครับผมขนมปังของเรามันต้องแบบนี้ครับผม เออของสำคัญครับของสำคัญ ขาดไม่ได้ครับผมขนมปังของเรา อึ๊บอันนี้ก็เป็น tomato นะครับผมเหมือนมันเต็มแล้วเมื่อกี้เนี่ยผมจำได้ครับผมเอามาวางไว้ตรงนี้ก่อนโอเค แล้วก็อะไรอีก เฟรนช์ฟรายอีกครับผมเฟรนช์ฟรายของเราอีก เอามาวางไว้ก่อนครับผมมาวางไว้ก่อนเอาดึกถิ่มเสย นี่เปิดถุงก่อนเปิดถุงก่อนอ่าสวยงาม อึ๊บ เออ เรามาวางไว้ต่อครับผมเออใส่ไปใส่ไป แล้วก็เหลืออีกหนึ่งถุงครับผม เอออยู่ใส่อยู่ใส่ เออเอาเนื้อมาก่อนก็ได้ครับผมเนื้อมาก่อน เอ้ยสุกแล้วนี่หว่าเนื้อเราใช่ไหม มันจะสุกแล้วครับผมอะไรอยู่ตรงนู้นโอ้เฟรนช์ฟรายเรากระเด็นไปนู้นเลยเว้ย ไปไกลเวอร์ครับผม เออ ปึ๊บอันนี้ก็อะไรเนี่ยเนื้อโอเค พอเมื่อกี้ผมเห็นเฟรนช์ฟรายไม่ใช่ผมเห็นเป็นอะไรนะ ชีสครับผม ไปดูแป๊บไปดูแป๊บไปดูแป๊บ นี่ไง ชีสสี่อันเลยครับผม ใส่ไปครับผมใส่ไป น่าจะเต็มละมั้งผมว่า ปึ๊บ เพราะว่าเรามีอยู่สองไงตอนแรก เออไป ลองใส่ดูลองใส่ดูได้ไหมเอาได้ด้วยอ๋อได้แค่นี้แหละ ได้แต่ว่าได้แค่นี้เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้ยุได้ยุ ปึ๊บ เหลือสองอันสุดท้ายครับผมอ่ามาใส่ไว้ก่อน เออมาวางไว้แถวนี้ก่อนครับผม อย่างที่ว่าครับผมไม่มีที่วางนะเออที่วางของน่าจะ ทำห้องที่วางของได้สักห้องหนึ่งแบบ เล็กๆอะไรแบบเนี้ยเออพอวาง shelter วางของได้ครับผม แล้วเราก็ซื้อมาดองไว้ข้างในอ่ะเออจะได้ไม่ต้องรกร้างครับผมเออนี่เต็มร้านไปหมดแล้วครับผมเนี่ย อึ๊บนี่ใส่ไปสุดท้ายครับผมแล้วก็ทิ้งลงไป เออ โอ้โห เอ้ โอ้สามร้อยแปดสิบห้าเหรียญโอ้โหนี่มันความเท่ของบริษัทเรานี่หว่าโอเคครับผมสำหรับ part นี้นะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับผม part หน้าน่าจะเป็น part สุดท้ายครับผมเออก็จะ part สุดท้ายแล้วครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วย บุยบุยนะครับเย้ อย่า